สวัสดีครับ ผมภานุวัฒน์นาโศกผู้จัดการฝึกอบรมจากจอห์นเดียร์ วันนี้มารู้ให้ลึกกับจอห์นเดียร์แทรกเตอร์ 6095B 95 แรงม้า เหมาะกับพื้นที่เกษตรขนาดใหญ่ หรือผู้รับจ้างทั่วไปที่ต้องการใช้กับอุปกรณ์ต่อพ่วงขนาดใหญ่ แทรกเตอร์คันนี้มีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ คานหน้าแบบเพลาตรง ช่วยให้สามารถไถดินได้ลึกมากยิ่งขึ้น ในส่วนของเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ PowerTech 4 สูบ 4.5 ลิตร มีการออกแบบการหล่อลื่นได้อย่างทั่วถึง ช่วยลดความร้อนของชิ้นส่วนในเครื่องยนต์แม้ในพื้นที่ลาดชัน ในส่วนของระบบเกียร์เป็นเกียร์แบบ Top Shaft Synchronize 12 เกียร์เดินหน้า 4 เกียร์ถอยหลัง ช่วยให้ควบคุมการทำงานได้อย่างหลากหลาย ตามอุปกรณ์ต่อพ่วงที่ต้องใช้แรงหรือมีน้ำหนักมาก โดยรักษาการทำงานได้ยาวนาน เปลี่ยนเกียร์ได้โดยไม่ต้องหยุดรถ มีเฟืองเกียร์ฟันเฉียงขนาดใหญ่ให้ความทนทานสูง ในส่วนของระบบเบรก ใช้ระบบจานเบรกชนิดแช่ในน้ำมัน ลดความร้อน ลดการสึกหรอ ไม่ต้องบำรุงรักษาผ้าเบรก แขนยกอุปกรณ์มีกระบอกไฮดรอลิก 2 ตัวทำให้ยกน้ำหนักอุปกรณ์ต่อพ่วงได้มากและรวดเร็ว มี Stabilizer ช่วยในการปรับตรึงอุปกรณ์ต่อพ่วง ทนทานปรับตั้งง่ายทำให้มั่นใจว่าผู้ใช้งานได้งานสมใจ ห้องโดยสารสามารถขึ้นลงได้ทั้งสองฝั่งของตัวรถ กว้างขวาง คันควบคุมต่างๆ ถูกวางไว้ด้านขวาของคนขับ เพิ่มความสะดวกสบายในการทำงาน สามารถมองวิสัยทัศน์ในการขับขี่ได้อย่างกว้างไกล อยากรู้จักแทรกเตอร์ John Deere 6095B มากยิ่งขึ้น ติดต่อตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน หรือโทร 02-676-9740